One, two, three, go!
สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มาจะมาเล่นอะไรคะ ขนมกระดาษที่มีปากกาเขียนได้ใช่ไหม
แก้วมันออกใหม่เลย
ฮะมันมันจะเป็นปากกาไซรัปที่กินได้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นขนมกระดาษ อันนี้เป็นหนูหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่หนูไหมคะ
ไม่ได้
<laughs> ไปกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเขียนแล้วก็จะทำอะไรคะ กินให้ดู โอเคแล้วเราก็จะมาเริ่มแกะกันนะคะ อันนี้หนูซื้อมาจากไหนคะ
เซเว่น
ซื้อมาจากเซเว่นใช่ไหม
เจ
อันนี้จะเป็นคูด คูดเลอขนมกระดาษกลิ่นรสสตรอเบอรี่
เตอร์
และปากกาไซรัปบลูเบอรี่ จะเป็นปากกาที่กินได้ แป๊บนึงนะคะ
ว้าว
นี่ดิ
ว้าวเออ
ว้าว
เอาเออ
นี่ไงแม่จะแกะให้ รอก่อน ไม่ใช่หนูเปิดปากกาอย่าง
เอ๊ะทางนี้เหรอ
ใช่ ใช่ไม่ใช่
เออยาวจัง ใช่
อยู่ทางไหน
ทางนี้
ทางไหนกันแน่
ทางนี้เนี่ย
หรอ
เนี่ยใช่ใช่
ไหนลองดูสิ
ว้า
อันนี้เขียนบนนี้
ว
เขียนบนนี้
เดี๋ยวนี้คนเดียวนี้
นี่เขียนบนนี้ ไหนแล้วเราจะเขียนทางไหนอะลูก
ทางนี้
ทำไมไม่ออก
ไม่รู้
อ๋อนี่ออกแล้ว หนูต้องบีบไปด้วย
อื
ว้าว
ม
บีบไปด้วยแล้วเขียนว่ารูปหัวใจสิคะ
ไม่น่ากิน
บีบไปด้วย บีบด้วยสิ เออ เนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
อ่ะ เขียนได้ปะเนี่ย ออกแล้ว ออกแล้ว อร่อยหรือเปล่าลองชิมสิ อันนี้ก็จะเป็นขนมกระดาษ ที่กินได้ ออกไหมน่ะ เอามาช่วยจับ ทำไมหนูบีบไม่ออกเลยอ่ะ นี่หนูบีบอย่างนี้สิ เออเนี่ย บีบตรงนี้สิลูก
อืมโอเค
เป็นไง ไหนโชว์พี่ๆ วาดรูปอะไรคะ ว้า
ว้าว
ว รูปอะไรเนี่ย แม่ขอวาดบ้างได้ไหม
ผี
ใช่เหรอ
ได้ได้ได้ใช่
แม่เขียนเป็นชื่อดีกว่า
อืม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 
อ๋อ เป็นปากกาเหมือนเป็นแยมอะเนาะ น้องโอ้ยดูนี่ น้อง
ขอกินได้ไหม
ได้ แม่ขอเขียนก่อนนะคะ
โอเค
น้องดีมนี่แม่วาดหัวใจด้วย เออไหนโชว์ นี่ น้องดีม ไหนโชว์พี่ๆก่อนแป๊บนึงนะคะ อ่าแป๊บนึง ปล่อยก่อนจิ นี่ อ่ะ
มา
อร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไงแยม
ยำอร่อยมาก
แม่ขอลองชิมบ้างนะ
ยังไม่ได้กินแยมเลย
อืมอร่อย
อ่าค่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆ
อ่าขอลองแตะหน่อย
เอ๊ะอร่อยไหม
อืม เบบี้หวานหวาน
อ้าวเปรี้ยวๆหวานๆอืม
ขอกินหัวใจก่อน
อันนี้น้องดิมก็ซื้อมาจากในเซเว่นนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากได้นะ ก็ลองไปหาซื้อตามเซเว่นใช่ไหมคะ
ใช่
อืม เล่นได้แล้วก็กินได้ด้ว ย
Oh my god.
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
เรียกมาแต่ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ออกใหม่
จริงเหรอ
จริง
ทีแรกหนูไปตอนแรกไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่
เมื่อวานใช่ไหมไม่มี แต่ว่าวันนี้เขามีเติมของเหรอ
วันนี้วันนั้นนี้
อ๋อวันนั้นมีแต่ที่เราไม่ได้หยิบมาใช่ไหมคะ แล้วอร่อยไหม
อร่อย ไปเป็นแบบหอม
อะไรนะ
หอมอ่ะ
หอมเหรอ
ขยันอ่ะกินกินหน่อยก็ไม่หมด
ก็ เพราะว่าขนมกระดาษของเขาเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ ส่วนปากกาน่ะเป็นกลิ่นบลูเบอรี่ เลยหอมไงคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใช่ มันเลยหอม เอ๊ะอันไหนลองบีบสิคะ โอ้อร่อยไหม
ยังไม่ได้
เป็นปากกา
กินเลย
เป็นปากกาที่กินได้ ยัมมี่ไหมคะ
ยังไม่
ขนมกระดาษนะ แม่ๆคนไหนตอนเด็กๆเคยกินบ้างคะ แต่ว่าสมัยเราก็จะเป็นขนมกระดาษแผ่นเล็กๆ ตอนนี้ก็จะเป็นนี่รูปแบบที่น่ารักขึ้น ว้าว โอ้ยออกเยอะเลย ปากกาก็จะเป็นแยมนะคะ
เกียร์นี่
แยมบลูเบอรี่ใช่ไหม
เกียร์อันนี้ไปทางเกียร์
เหรอ ไม่เอาจะเอาด้ามนั้นเขี่ยสิเดี๋ยวก็เลอะนะ ถูกต้อง ทาเป็นแยม ทาเป็นแยมที่ไอเนี่ย เคฟอะลูก เคฟที่เรากินอะ
ใช่
ว้าว โอ้โห แยมเยอะๆเลยใช่ไหมคะ แยมเยอะๆเลย เอาไป เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอลาไปก่อน ฝากอะไรคะ
ค่ะกดติดตามให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพี่ๆก่อน แล้วก็สวัสดีด้วยค่ะ บ๊ายบาย แล้วบอกพี่ๆว่าอะไรนะคะ ไปซื้อที่ไหน
ไปซื้อที่เซเว่นอยุธยาได้
อ้าว เซเว่นที่อื่นจังหวัดอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราอยู่ที่ไหน
ใช่
เราอยู่อยุธยา
ที่ ใช
เราก็เลย่ต้องซื้อที่อยุธยาใช่ไหมคะ อืม
ใช่